คุณน้ำก็เดินทางสู่ฮ่องกง เธอเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในย่านจิมซาจุย วันรุ่งขึ้นคุณน้ำได้เดินทางออกจากความวุ่นวายในเมือง มุ่งหน้าสู่ที่ตั้งของป้อมปราการ จนกระทั่งมาถึงที่หมาย ป้อมปราการแหลมมังกร ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขาริมทะเล เป็นกลุ่มอาคารคอนกรีตสีเทาที่ถูกลมฝนกัดกร่อนจนผุพัง เธอบอกว่าวินาทีแรกที่ไปถึง สัมผัสได้ถึงความขลัง ความโดดเดี่ยว และความเศร้าที่ลอยอยู่ในอากาศ และในคืนแรกของการทำงานนั่นเอง ที่เธอได้พบกับการต้อนรับที่ไม่คาดคิด คุณน้ำตั้งขาตั้งกล้องไว้ที่ลานกว้าง ซึ่งเคยเป็นที่รวมพลของทหาร บรรยากาศรอบตัวเงียบสนิท มีแต่เสียงคลื่นและเสียงลมหวีดหวิว แต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ เหมือนคนใส่รองเท้าบูทกำลังเดินอยู่บนพื้นกรวด ดังมาจากทางปีกซ้ายของป้อม เธอรีบหันไปมอง แต่ก็ไม่เห็นใครนอกจากความมืด เธอพยายามคิดว่าอาจเป็นเสียงของสัตว์ แต่ไม่นานนัก เธอก็ได้ยินเสียงกระซิบที่เหมือนลอยมากับลม มันฟังไม่ได้ศัพท์ แต่จับความรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวด คุณน้ำเล่าว่าเธอเริ่มเย็นวาบที่สันหลัง แต่ก็ยังคงทำงานต่อไปจนกระทั่งเธอหยุดพักเพื่อเช็คภาพในกล้อง และนั่นก็คือตอนที่เธอต้องขนลุกซู่